Hello.
โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ ร่วมกับ กศน.ตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ และหมู่บ้านเกาะแก้วพัฒนา หมู่ที่ สิบเอ็ด โดยมีวิทยากร นางรุ่งนภาโป๊บ คุณครูประจำกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ การจัดการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพสำหรับผู้สูงอายุ เน้นการดำเนินกิจกรรมให้ผู้เรียน ได้เรียนรู้คำศัพท์ที่อยู่ใกล้ตัวเกี่ยวกับอาชีพ ผู้เรียนได้ฝึกพูดบทสนทนาและนำเสนอผ่านประสบการณ์ของตนเอง โดยใช้ภาษาอังกฤษ
ค่ะ ภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษ my อะไรคะ ใช่ค่ะ My name is อะไรคะ ใส่ชื่อลงไป
ฉันชื่อนางประดิษฐ์เจนสุระ
ค่ะ
อีทนางสว่างกระจ่าง
โอเคค่ะ พูดเลยค่ะ My farm
ทำให้ผู้เรียนมีความเข้าใจบทเรียน และสามารถสื่อสารด้านงานอาชีพที่เกี่ยวข้องกับตนเองเป็นภาษาอังกฤษได้ มีความเข้าใจ สามารถแนะนำตนเอง และสามารถนำเสนอผลงานเป็นภาษาอังกฤษในระดับพื้นฐานได้
โอเค
Organic fertilizer.
โอเคอ่ะ
Chicken.
อีกทีค่ะ อีกทีค่ะ อีกทีอ่านอีกที
I have a I have a chicken. Chicken.
อ่า ไหนคะตัวไหนอะชี้ให้หน่อยค่ะ เยี่ยมค่ะอ่ะข้าว ไหนคะรูปไหนคะ ไหนรูปไหนคะ ชี้ให้คุณครูดูด้วยค่ะ อ่า I have อะไรนะคะ
จากการอบรมพัฒนาดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจเรื่องการแนะนำตนเอง และการสื่อสารในงานอาชีพ เป็นภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐาน อีกทั้งผู้เรียนได้พัฒนาทักษะการนำเสนอ เพื่อใช้ต่อยอดในอาชีพต่อไป